สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับอีหมวยจ๋าพาปั่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะอีหมวยจ๋านะคะ พามาปั่นสล็อตนะคะในเว็บนะคะวานอน168นั่นเอง เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเล่นเกมเดียวกันกับอีหมวยจ๋านะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะที่ LINE แอดนะคะ PB นะคะ777 นั่นเองนะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะ มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ระบบกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะมีทุนอยู่ที่ 1,043 บาทเนาะ จะพาไปปั่นสล็อตนะ ห้อง PG แล้วกัน เลือกเกมดีกว่า เล่นเกมไหนดี เกมนี้แล้วกันธนูทองนะ มันจะแตกดีแค่ไหนมาดูกันเลย เดี๋ยวเริ่มต้นเข้าไปที่เกมละ ตั้งค่าเบ็ดตรงนี้นะคะ อีหมวยจ๋านี่จะตั้งค่าเบ็ดไว้ 30 บาทนะ ขอเลือกไปปั่น speed turbo แล้วกัน เอา 50 รอบไปเลย มาลุ้นกันค่ะ อ้าว รอบที่ 49 ได้ไหม โอเค มา 50 ละ โอ้โห 45 ยังไม่มา ไม่ได้เลย 43 รอบ โอ้โห บวกมา 10 ได้ไหม มาอีก 10 โอ้โห มาครั้งละ 10 บาทเองเหรอ รางวัลก้อนโตมาแล้วนะ จะได้เท่าไหร่ มา 300 แล้ว 365 บาท โอเค เหลือ 39 หมุน มาลุ้นกันต่อเลย ไปค่ะ ได้ไหม โอ้โห 10 มาแล้ว เขาบอกว่าตัวคูณจะเพิ่มพลังจากการหมุนฟรีทุกครั้งนะ ไปเริ่มเลย 5 บาท ไปเลยคูณ 2 8 2 16 บาท รอบที่ 8มาเหลือรอบที่ 7 แล้วนะ ได้เท่าไหร่ เหลือรอบที่ 6 โอ้โห รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว ได้เท่าไหร่ 500 มาแล้ว 600 700 บาท โอเค ไปบวกต่อเลย ฟรีอีกเหลืออีก3รอบนะ รอบสุดท้ายได้ไหม ได้มาอีก100บาท โอ้โห รางวัลรวมได้มา821บาทนะ เหลือ29หมุน อ้าว ได้มาอีกแล้วนะ หมุนฟรีอีก10รอบนะ เอาเริ่มเลย มาค่ะ รอบนี้ได้มา90คูณ4แล้วนะ80โอ้โห มารางวัลก้อนโตมาได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่400บาท โอเค เหลือฟรีอีก5รอบนะ มา รอบที่3ได้เท่าไหร่ โอ้โห56เหลืออีก2รอบ อ้าวรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว270บาทนะ อ้าวเหลือฟรีอีก1รอบ มาขออีกนะ ขอรางวัลก้อนโตอีกนะ ได้ไหม โอ้โห รางวัลรวมรอบที่2นี้ได้816บาทนะ ได้เพิ่มมาอีกแล้ว ตอนนี้นะ มีอยู่ 2,468 บาทแล้วนะ โอ้โห ได้กำไรมาตั้ง 1,400 แน่มาเหลืออีก25หมุน ได้ไหม ขอหมุนฟรีอีกได้ไหมคะ อ้าว โอ้โห วันนี้หมุนฟรีดีจังเลย หมุนฟรีอีก10รอบ คูณเพิ่มไปอีกนะ พลังการหมุนฟรีทุกครั้งเลยนะ มา40เหลืออีก8รอบ32มาขออีก ขออีก 75เหลือ6รอบ เหลือ5รอบแล้ว40ขออีกเถอะ โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้ว ได้เท่าไหร่ 468 บาท โอเค เหลือฟรีอีก 4 รอบนะ ไปเลย ยิงต่อเลยค่ะ มา มีอยู่ 2,800 แล้วนะ ตอนนี้กำไรเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว 1,800 อ่ะ โอเค รางวัลรวมนะ ได้ 655 บาทอีกแล้ว รับไปเลย เหลืออีก 16 รอบนะ 16 หมุน 14 หมุนละ 8 บาท ได้เท่าไหร่ มา โอ้โห แตกอีกไหมเนี่ย 50 8 บาท โอเค วันนี้นะ ได้กำไรมาอยู่ที่ 1,400 บาทนะ ก็ถือว่ากำไรเยอะอยู่นะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเล่นเกมแบบอีหมวยจ๋าแบบนี้นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่ LINE @pb777 นะคะ รับรองนะคะว่าแตกดีจริงๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ อีหมวยจ๋าก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะ อีหมวยจ๋าจะพาไปปั่นเกมไหนนะคะ มาติดตามชมกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ